ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับเคนที่ GEAR UP และตอนนี้เราอยู่ที่ Toyota Alive Space บนถนนบางนาตราดนะครับ สภาพอาจจะยังไม่สมบูรณ์เพราะว่าขออนุญาตเข้ามาถ่ายเป็นกรณีพิเศษ ด้านหลังของเคน bZ4X นะครับ คันนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ All Wheel Drive แล้วก็เรื่องของระยะการใช้งานเนี่ย ถ้าสเปคญี่ปุ่นเขาจะเคลมไว้ที่ 460 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP นะ วันนี้จะพามาดูรีวิวรอบคันแบบไวๆ เพราะว่าภายในเนี่ยยังเปิดไม่ได้ แต่พอที่จะส่องเข้าไปเห็นอะไรบางอย่างอยู่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ รถคันนี้ หลายคนบอกว่าไม่เห็นสวยเลย bZ4X Toyota ทำได้เท่านี้เหรอ แต่ส่วนตัวผมชอบนะ ผมว่ามันสวยใหญ่แล้วก็ดีไซน์ของตรงเนี้ย ก็เหมือนกัน บางคนบอกไม่ชอบ แต่ผมอะโคตรชอบเลย ผมชอบมากๆเลยตรงนี้เท่มากนะครับ เป็นในส่วนของ Air Vent ที่จะทำให้อากาศเนี่ย flow ผ่านตรงนี้ไปนะครับ ต้องยอมรับว่าเรื่องของรถไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่แค่แบตเตอรี่อย่างเดียวที่สำคัญ หลักอากาศพลศาสตร์ Aerodynamic พวกนี้ก็ทำให้เรื่องของระยะการใช้งานของตัวรถเนี่ยมีผลเหมือนกันนะ นี่เป็นเหมือน เหงือกด้านข้างของปลานะครับ วิ่งออกมานี้ปุ๊บทะลุผ่านล้อ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 6 นะครับ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง 6 รวมแล้วรอบคันเซ็นเซอร์กะระยะแบบนี้ 12 ตำแหน่งด้วยกัน อันนี้ เจ๊ไฝไข่เจียวปู ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นในตุ่มของ ฟังก์ชันน้ำที่จะฉีดล้างไฟหน้า ไฟหน้าของเขาเป็น Quad LED นะครับ LED 4 ดวง นี่ครับ Daytime Running Light ของเขาแบบนี้รับกับกระจังหน้าที่เป็นชิ้นกันเมทัลลิกแบบนี้นะครับ กล้องด้านหน้า รถคันนี้แน่นอนว่าจะต้องมี Panoramic View Monitor หรือว่ากล้องรอบคัน 360 องศา ดีไซน์นะครับ จะเป็นสีตัวรถนะครับ สีดำเงา แล้วก็ชิ้นพลาสติกเนี่ยกันชนส่วนใหญ่รอบคันเนี่ยจะเป็นชิ้นพลาสติกสีดำด้านแล้วก็เป็นสีเงินแบบกันเมทัลลิกแบบนี้นะ คันมันดูใหญ่มากเลย ต้องบอกว่าไซส์มันน่าจะแบบ Harrier เป็นรถในไซส์แบบ SUV ใหญ่เลยนะครับ ใหญ่กว่า Cross เยอะมาก คุณผู้ชมหลายคนอาจจะยังไม่ได้เห็นตัวจริงกัน เพราะว่า อาจจะไม่ได้ไปในมอเตอร์โชว์นะเนี่ยลองถอยไปแล้วเทียบกับตัวผมดูดิ ใหญ่ไหม นะ คันใหญ่มากๆเลย ฝากระโปรงของเขานะครับ จะเป็นแบบ two-tone สีดำกับสีตัวถังรถ ซึ่งใต้นี้ก็จะมีแน่นอนเรื่องของระบบส่งกำลังของเขา ซึ่ง bZ4X เนี่ยสูงถึง 108.4 วินาที Top Speed 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระยะไกลสุดเนี่ย ถ้าเป็นตัวขับ 2 500 กิโลเมตร แต่ถ้าตัวเนี้ยขับ 4 All Wheel Drive เนี่ย ญี่ปุ่นเขาจะเคลมไว้ที่ 460 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ นี่ฝาชาร์จของเขา คุ้นๆไหม Hybrid Synergy นะครับ ถ้าเป็นตัว Hybrid เนี่ยมันก็โลโก้แบบนี้แหละ แต่เป็น Hybrid นะครับ แต่ bZ4X คันนี้แน่นอนว่า Electric นะ ล้อขนาดใหญ่มาก 20 นิ้วคุณผู้ชมแบบ 1 2 3 อ่ะ ล้อ 3 โทนนะครับ <laughs> เป็นแบบ two tone นะครับ แต่ว่าจะมีลูกเล่นเห็นไหม เป็นสีเทาแบบนี้นะครับ ดำตัดกับเงิน ปั๊มเบรกคาลิเปอร์สีน้ำเงิน ดิสเบรกขนาดใหญ่มากแน่นอนว่ามีครีบระบายความร้อนนะครับยางที่ติดรถมา Dunlop SP Sport Max 060 235/50 R20 ใหญ่มากช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังเท่าที่ส่องดูแล้วเนี่ยเป็น Double Wishbone นะครับกระจกนี่เป็นสีดำเลยเพราะว่าตัวรถจะเป็น two-tone หลังคาดำนะครับตัวรถเป็นอีกสีหนึ่งนะตรงนี้จะมีไฟเลี้ยวฝังไว้แล้วก็ข้างใต้เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ถึง3อย่างด้วยกันไม่ใช่สิต้องบอกว่ามีเซ็นเซอร์นะครับมีกล้องที่เป็นกล้องรอบคันด้านข้างฝั่งนี้แล้วก็จะมีไฟ welcome light อยู่ในตำแหน่งนี้ด้วยนะครับ กระจกมองข้าง จบไปกระจกด้านข้างของตัวรถเนี่ยจะเห็นว่ามีทั้งชิ้นที่เป็นโครเมียมแบบนี้ แล้วก็ชิ้นด้านล่างที่เป็นสีดำเงานะครับเสาบี้เป็นสีดำเงามือเปิดประตูรถสีเดียวกับตัวรถมีในส่วนของระบบ Smart Entry นะครับแล้วก็ชิ้นชายประตูด้านล่างเนี่ยเป็นกาบใหญ่ๆแบบนี้ คล้ายๆแบบ CHR คล้ายๆ Cross นะแต่ว่าเป็นชิ้นที่มีเห็นไหม มีมิติมีความหนาเป็นชิ้นที่เป็น 3D ลอยออกมาจากตัวรถรับกับตัวรถผมชอบความแบบเล่น layer เล่นมิติของตัวรถอ่ะอันเนี้ย สวยดีนะครับสวยดีรวมถึงซุ้ม ล้อด้านหลัง ก็จะเป็นสีดำพลาสติก ABS สีดำด้านแบบนี้เหมือนกัน นะค่อนข้างติดตั้งมาแข็งแรงเลยทีเดียวเชียวแหละหลังคาครับด้านบน จะเป็น rack หลังคาสีดำที่พร้อมติดตั้งคันรับได้เลยนะหลังคาด้านบนตรงนี้จะเป็นกระจก นะครับเป็นกระจกเสาอากาศแบบ shark fin antenna สปอยเลอร์ด้านหลังขนาดใหญ่เหมือนหูกระต่ายแล้วก็จะมีเรื่องของอากาศพลศาสตร์อีกแหละที่จะช่วยเรื่องของแรงกดตัวรถด้านท้ายรถนะครับลงมาที่ ducktail ขนาดใหญ่ตรงนี้ นะฮะ ฟึบกด ducktail ให้ท้ายรถมันนิ่งแต่จะเห็นว่าไม่มีนะ ก้านปัดน้ำฝนนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของ aerodynamic ที่เขาดีไซน์มาแล้ว ฝนตกขับรถลมกดลงมาตรงนี้ไล่น้ำออกนะครับแต่ที่น่ากังวลคือถ้ามันมีเรื่องของการตีด้านหลังอะลมด้านหลังที่มันจะหมุนดินหมุนโคลนขึ้นมาแล้วมันก็จะ ทำให้เลอะกระจกตรงนี้ ไม่รู้ว่าพอใช้งานจริงเนี่ย aerodynamic จะดีพอที่จะ เป่านะครับในส่วนของพวกดินพวกโคลนที่มันอาจจะลอยขึ้นมาติดกระจกด้านหลังหรือเปล่าอะแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยพูดไม่ได้เห็นไหมเนี่ย aero จริงๆให้ผมชอบอันนี้สวย ducktail ขนาดใหญ่ด้านหลังนะครับ สีดำสวยงามแล้วก็ดีไซน์ด้านหลังเนี่ยก็จะคล้ายๆกับด้านหน้าเลยคือเป็นเส้นเดียวนะครับยาวตั้งแต่ด้านข้างตัวรถเลยไฟท้ายขนาดใหญ่มากเป็น LED นะครับเท่าที่มองเนี่ย LED ทั้งระบบเลย โลโก้ bZ4X Toyota นะครับเซ็นเซอร์กระยะด้านหลัง 1 2 3 4 นะครับมีด้านข้างอีกเป็น 6 ตำแหน่งแล้วก็กันชนด้านท้ายเนี่ยขนาดใหญ่จะเห็นว่าเน้นในความแบบ ดูบึกนะ เนี่ย เนี่ยผมกลัวมองดูแล้วเนี่ยกลัวที่จะ ดินโคลนที่มันจะฟุ้งขึ้นมาแล้วเข้ากระจกด้านหลังนะ มีในส่วนของ diffuser นะครับ คลีบอีก 4 คลีบ แล้วก็เป็นชิ้นกันชนด้านหลังใหญ่ๆขนาดนี้เป็นพลาสติก คิดว่าน่าเป็นพลาสติก ABS นะครับ เกรดพลาสติกค่อนข้างจับแล้วเนียนมือเลยนะ แบบนี้ก็ดีเวลาถอยหรือเวลาชนอะไรมันก็ไม่เข้าสีไม่เข้าตัวถังรถนะครับ กล้องด้านหลังไฟส่องสว่าง2ตำแหน่ง ทีเนี้ย เราจะดูในส่วนของด้านในตัวรถไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีการเปิดนะครับ เท่าที่บอกได้คือเมื่อกี้จะเห็นโลโก้ All Wheel Drive ฉะนั้นคันนี้คือรุ่นที่เป็นรุ่นขับ 4 แน่นอน มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว AC Synchronous Electric Motor พละกำลัง 218 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 336 นิวตันเมตร ขนาดแบตเตอรี่เนี่ย 17.4 กิโลวัตต์อาวนะครับ ถ้าชาร์จ AC เนี่ย 10 ชั่วโมง ชาร์จ DC เนี่ย 30 นาทีจาก 0 ถึง 80 นะ มองเข้าไปด้านในพอจะเห็นอะไรบ้าง จะเห็นว่าในส่วนของคอนโซลเนี่ยเขาจะเป็นผ้า ตัวนี้เป็นลำโพง JBL นะ มาตรวัดตัวเรือนไมล์ค่อนข้างดีไซน์เท่มากๆเลยนะครับ หลายคนอาจจะไม่ชอบนะ ตัวพวงมาลัยตัวเรือนไมล์เนี่ยแต่ผมชอบมันดูล้ำดีมันดูแบบ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะโลกอนาคตแบบที่เราเคยเห็นตามการ์ตูนตามภาพยนตร์สมัยที่ผมเด็กๆก็ 20-30 ปีที่แล้วนะครับ ตัว Infotainment หน้าจอขนาดใหญ่ ชุดเครื่องเสียง JBL หน้าจอเนี่ยเป็นทัชสกรีนนะครับรองรับในส่วนของการเชื่อมต่อต่างๆอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ในตัวของคอนโซลกลางเนี่ยจะมีสวิตช์สำหรับควบคุมหลายๆฟังก์ชันเยอะมากเลย โดยเฉพาะแอบเหลือบไปเห็นนะครับ มันจะมี X Mode X Mode เนี่ยจะเหมือนกับใน Subaru เลย นะ เป็น X Mode แบบใน Subaru เลย Eco Mode นะครับ ปุ่มสำหรับดู Panoramic View Monitor มีในส่วนของการวัดองศาของตัวรถนะครับ การปรับ traction control แล้วก็ในส่วนของเกียร์เนี่ยจะเป็นหัวเกียร์แบบไฟฟ้า มีตรงกลางเนี่ยคาดว่าน่าจะเปิดแล้วน่าจะวางของอะไรเพิ่มเติมมาได้อีกเบาะนั่ง ถ้าดูเบาะนั่งเนี่ยจะมีลักษณะที่เหมือนกับในตัว CHR เลยนะครับเผลอๆจะเป็นเบาะเดียวกันด้วยแต่ต้องลองนั่งดูแล้วอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ที่ตัวพวงมาลัยเองเนี่ยก็จะมีการปรับฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆนะครับในส่วนของระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นตัว Lane Keep นะครับตัว Cruise Control ที่เป็น Dynamic Radar Cruise Control ตัวการปรับระยะห่างจากรถคันข้างหน้า โหมดการขับขี่นะครับ Voice Command ตัวพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างแบ่งฟังก์ชันการใช้งานได้ดีนะ ซ้ายคือควบคุม Infotainment แล้วก็หน้าจอขวาคือตัวการควบคุมในส่วนของระบบช่วยเหลือการขับขี่ระบบ safety ต่างๆของตัวรถ ดีไซน์พวงมาลัยเนี่ยแปลกแหวกไม่เหมือนใครนะครับ น่าเสียดายที่พาคุณผู้ชมดู ตัวหน้าจอ Infotainment หน้าจอเรือนไมล์ของเขาไม่ได้นะ แต่จะเห็นว่าตัวรถมีระบบไฟทุกอย่างนะเห็นไหม ขึ้นกระพริบกระพริบเรื่องของกุญแจอยู่ เบาะนั่งเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วตรงกลางเนี่ยก็จะมีรูปรุๆไว้ แหมถ้าข้างในเป็นปูสีแดงก็ GR Sport เลยนะครับ ฝาท้ายเปิดไฟฟ้าไฟหน้าออโต้นะครับ Safety Sense เนี่ยมาครบแน่นอนในส่วนของ bZ4X คันนี้ที่เป็น All Wheel Drive ขับ 4 ภายในดูใหญ่มากคุณผู้ชมลำโพง JBL แบบ เบิ่มๆเลยมองจากข้างหน้าไปข้างหลังเนี่ย จะเห็นว่าการตกแต่ง trim ภายในของตัวรถเนี่ยมีลักษณะที่คล้ายกันครับผมคือเป็นสี ดำนะฮะ piano black ตัดกับสีเงินเหมือนกับภายนอกของตัวรถเลยที่จะเน้นที่สีดำกับสีเงินแบบนี้ นะทีนี้อยู่ที่ราคาแล้วแหละล่าสุดนะครับทาง Toyota เนี่ยได้มีการ เซ็น MOU แล้วนะครับที่จะผลิตรถไฟฟ้า ในประเทศไทยรวมถึงจะทำให้การนำเข้ารถไฟฟ้ามาจำหน่ายก่อนหน้าที่การขึ้นลายผลิตรถไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ย มีการปรับราคาลงด้วยสิทธิพิเศษแต่ ไม่ใช่หลายคนจะคิดว่าอ้าวตอนแรกบอกว่าขาย2ล้านขายล้านเก้าไม่เกิน2ล้านถ้าลดมาแล้วเนี่ยแสดงว่าเฮ้ยเหลือต่ำกว่านั้นสิไม่ใช่นะครับหมายความว่าที่บอกไม่เกิน2ล้านเนี่ยนั่นคือราคาที่รวม รถหลังได้สิทธิพิเศษหลังทำ MOU แล้วนั่นเองนะโอ้กระจกขนาดใหญ่นี่ Blind Spot Monitoring บอกแล้วว่าฟังก์ชันค่อนข้างครบครันเลยทีเดียวครับ เบื้องต้นเนี่ยนะครับเรายังไม่มีโอกาสได้ลองขับหรือเข้าไปนั่งข้างในก็จะพูดอะไรมากกับตัวรถไม่ได้นะแต่หลายคนน่าจะได้ดูรีวิวจากทางต่างประเทศถึงเจ้า bZ4X คันนี้แล้วด้วยราคาเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะแล้วจริงๆเนี่ยผมอยากให้ Toyota มีรถที่เป็นไซส์เนี้ย SUV ไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับ คิดดูว่าเป็นรถไฟฟ้าเขายังทำไม่เกิน2ล้านได้ถ้า มีไหม bZ4X ที่เป็นสันดาปหรือเป็นไฮบริดเนี่ยอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะขายดีนะคันมันใหญ่คันมันดูน่าใช้มากฟังก์ชันความปลอดภัยเยอะมากแล้วแบบคุณดูดิ ผมชอบดีไซน์ของมันมากไซส์ที่ดูเบิ้มขนาดนี้นะครับราคามารอดูกันนะครับน่าจะในปีนี้แหละอาจจะไปปลายปีน่าจะมีการประกาศราคาจำหน่ายรวมถึงเรื่องของการเปิดจองยังไงก็ไม่เกินปลายปีนี้หรืออาจจะเป็นไตรมาส 3 เป็นอย่างไวนะครับและตอนนี้เราอยู่ที่ Toyota Alive Space บนถนนบางนาตราดนะครับพื้นที่ออนไลน์ออฟไลน์ Marketing Complex ที่คุณเนี่ยสามารถมาใช้งานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประชุมสัมมนาเสวนาต่างๆนะครับทำงานแบบ co-working space นะครับเป็นออฟฟิศเคลื่อนที่เป็นแบบออฟฟิศชั่วคราวอะไรเงี้ย Booking มาใช้งานได้มีร้านอาหารนะครับซึ่งกำลังจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ช่วงเดือนมิถุนายนนี้ หลังจากที่ มีการ pre-launch ให้สื่อมวลชนได้ชมไปแล้วใครที่อยากรู้ว่าตึกนี้มีอะไรให้ทำบ้างแบบคร่าวๆเนี่ยไปชมกันได้ในคลิปที่พาชมรถ 60 ปีรุ่นพิเศษของ Toyota นะครับวันนี้เคนและ bZ4X คันนี้ต้องขอตัวลาก่อนถ้ามีโอกาสได้สัมผัส ตัวเป็นๆหรือเปิดภายในหรือมี การ confirm option อะไรต่างๆมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำมาอัปเดตกับคุณผู้ชมให้ได้ทราบกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ